สวัสดีครับกลับมาพบกันประจำคลิปนะเดือนกุมภาพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครอยากจะทำบุญสร้างพระอุโบสถนะครับที่วัดมหาธาตุแหลมสักนะครับกับหลวงปู่เนตรนะอายุร้อยปีเองนะครับก็สามารถนะ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้นะครับรวมถึงว่าใครอยากจะทำบุญกับหลวงปู่เจริญนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับทางสร้างโรงพยาบาลนะครับ ก็โอนตามบัญชีนั้นได้นะ และก็ถ้าใครอยากจะร่วมสร้างเขื่อนนะให้ชาวบ้านให้กับทุกๆสรรพสัตว์นะครับกับหลวงปู่จือวัดเขาตังเงาอุดมพรจังหวัดชัยภูมิก็สามารถโอนตามบัญชีที่ขึ้นหน้าจอให้กับทุกๆท่านได้ครับ ทุกส่วนนะครับไม่ท่านไม่ได้รู้เรื่องนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมด้วยนะครับไม่ได้รู้จักกันด้วยนะแต่เราไปทำบุญแล้วเราศรัทธาไงก็เลยอยากจะใครอยากร่วมบุญกันนะครับทำบุญให้ตัวเองนั่นแหละนะครับก็โอนตามบัญชีหน้าจอได้ครับ ฝากข้อความนะครับ ถึงคนที่เคยตรวจชะตาดูดวงกับผมทุกคนแล้วเนี่ยนะจะเห็นว่าไลน์ของผมนะมันหายไปนะครับ ทีนี้มีคนมาช่วยกู้คืนแล้วนะครับสามารถแอด ไลน์ ไอ ดี เหมือนเดิมนะ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ครับสวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมถุนทุกคนทุกท่านครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับดาวเจ้าเรือนรักนะครับของดวงชะตาเรายืนในตำแหน่งที่ดีนะก็คือยืนในตำแหน่งของภพสุภะใช่ไหมภพสุภะเนี่ยนะครับถ้าจะแปลดีๆก็คือว่าบางทีคิดเยอะคิดมากคิดในเรื่องของผลประโยชน์คิดในเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆนะครับที่มันจะมีเกิดขึ้นนะอย่างบางคน มองมองไปรอบๆข้างมองไปรอบๆตัวเห็นแล้วว่า เออบ้านเรายังมีจุดนั้นจุดนี้นะที่ยังต้องต่อเติมปรับปรุงแก้ไขนะเมื่อต่อเติมปรับปรุงแก้ไขแล้วสามารถมาทำเป็นเม็ดเงินนะสามารถมาสร้างรายได้ดีๆให้กับตัวของตัวเราเองได้ให้กับครอบครัวเราได้แบบนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงจังหวะคิดในเรื่องของธุรกิจต่างๆนะครับ แล้วพร้อมที่จะลงมือทำด้วยนะครับแล้วธุรกิจต่างๆที่เราคิดวางแผนในช่วงจังหวะของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับมันสามารถเป็นจริงขึ้นได้นะในอนาคตด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าทำลงไปแล้วเนี่ยนะครับในอนาคตมันจะดีขึ้นได้นะครับพัฒนาขึ้นได้เป็นไปในทางบวกนะให้กับดวงชะตาของอ่าชาวเมถุนทุกคนทุกท่านนะครับถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะของดวงชะตาในแง่มุมนี้นะที่จะแบบว่าคิดวางแผนธุรกิจให้กับครอบครัวอย่างบางทีคนในบ้านผู้สูงอายุนะ ไม่มีรายได้แล้วก็คิดว่าเออจับปันส่วนนั้นส่วนนี้นะครับมาเป็นรายได้นะทำธุรกิจตรงนี้นะมาเป็นรายได้ให้กับครอบครัวนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะสำหรับชาวเมถุนนี่ดาวยืนในตำแหน่งแบบนี้นะครับใครทำงานประจำนะใครทำงานบริษัทก็จะประชุมบ่อยนะครับก็อย่าเพิ่งไปบ่นเหนื่อยนะอย่าเพิ่งไปบ่นเครียดนะครับพอเป็นช่วงจังหวะที่พอประชุมบ่อยนะเจ้านายนะเห็นผลงานเห็นคุณค่าคนในองค์กรนะเห็นผลงานเห็นคุณค่านะแล้วเขาจะมีภาพลักษณ์นะภาพมองเราว่าเออคนคนนี้นะมีศักยภาพนะสามารถสร้างรายได้ให้กับบริษัทได้สามารถสร้างชื่อเสียงสามารถ หาผลประโยชน์จากการแบบติดต่อหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้นะครับเพื่อก่อเกิดประโยชน์ก่อเกิดรายได้นะครับให้กับองค์กรของที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับได้นะดังนั้นถือว่าดาวเรานะโดดเด่นนะในเรื่องของการเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่โดดเด่นในเรื่องของว่าก่อเกิดประโยชน์นะให้กับตัวเองก่อเกิดประโยชน์ให้กับองค์กรนะครับจึงเป็นเดือนที่จะ ลุยงานเต็มที่อย่างเต็มกำลังด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะให้กับเรือนชะตาของ ชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวอีกส่วนส่วนหนึ่งนะครับ ดาวการงานเหมือนเดิมเลยแหละนะแต่ว่าเห็นอยู่ว่ายังมีดาวพระราหูเนี่ยนะครับยังคงโคจรหมุนเวียนหมุนวนอยู่นะครับร่วมกันกับทางด้านของดาวพระศุกร์ซึ่งไปเป็นตำแหน่งมหาอุดนะฮะในเรือนชะตานะ บางคนนะครับทำงานนะบริษัทเดิมเนี่ยแหละนะครับแต่ก็ไปรับโปรเจกต์ใหม่ไงนะอีกบริษัทหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับเขาเรียกเป็นงานพิเศษเป็นจ็อบพิเศษเพิ่มขึ้นมานะเหนื่อยสูงสุดเหนื่อยเต็มที่เหนื่อยเต็มกำลังไหมเหนื่อยสูงสุดตามนั้นนะฮะเต็มที่ตามนั้นเต็มกำลังตามนั้นนะครับแต่สามารถนะสร้างประโยชน์สร้างรายได้นะครับกลับเข้ามาให้กับชะตาตัวเองอะนะได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะนั้นถือว่าเป็นเดือนที่งานเยอะงานหนักงานมีมากนะครับความเครียดมากแต่ทุกๆคนเห็นผลประโยชน์ในทางที่ดีนะครับว่าเราสามารถ ทำสิ่งดีๆให้กับตัวทุกๆองค์กรได้นะจึงเป็นเดือนที่ดีนะครับของเรือนชะตาให้กับชาวเมถุนด้วยนั่นเองนะครับลักษณะแบบนี้นะครับใครนะที่จะไปสัมภาษณ์งานที่จะไปสมัครงานแบบแบบนี้นะครับก็ถือว่าจะสามารถทำได้แต่เดือนเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่ความโดดเด่นในเรื่องของอ่าข้อตกลงว่า ได้งานเลยเริ่มงานเลยนะอาจจะยังไม่ใช่นะเดือนกุมภาพันธ์แต่เป็นเดือนที่กระจายไงกระจายในเรื่องของให้คนรับรู้เรานะครับว่ามาสมัครงานที่นั่นแล้วแบบนี้แบบนั้นนะครับมาไปสมัครงานหลายๆที่ประมาณนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงจังหวะต่อไปพอเขาเรียกไปคุยเรียกไปสัมภาษณ์นะฮะมันก็จะได้รับงานดีๆนะครับกลับเข้ามานะให้กับตัวเรานะครับเพราะนั้นถือว่าเป็นช่วงจังหวะลุยงานเต็มที่นะหรือว่าใครอยากจะสมัครงานก็จะ สามารถสมัครงานได้เต็มที่แต่ถามว่า มีภาวะเสี่ยงไหมนะบางคนแบบ ดวงไม่ค่อยดีหน่อยนะมีภาวะเสี่ยงในในบางเรื่องไหมนะก็ต้องตอบว่ามีภาวะเสี่ยงด้วยนะเช่นว่าอาองค์กรนะบริษัทของของเรา งบดุลรายได้ต่างๆเนี่ยนะครับในช่วงจังหวะเดือน ที่ผ่านมาเนี่ยนะค่อนข้างที่จะแบบลดลงใช่ไหมเขาก็เริ่มมองแล้วว่าเอ๊ะจะเอาพนักงานคนไหนออกบ้างนะฮะ เมถุนเองนะครับยังคงมีภาวะแบบนั้นอยู่นะจึงเป็นตัวนะบอกเลยไงว่าเดือนนี้เป็นตัวที่แบบแสดงศักยภาพเข้าหานายประชุมงานเสนองานนะ อ่าแล้วเราจะรอดปลอดภัยนะฮะเพราะยังไงเสียเนี่ยนะครับในระยะยาวๆเนี่ย อ่ายังถือว่ามันมีดาวอย่างดาวพระราหูท่านยังยืนอยู่ในภพการงานอยู่เลยไงอ่าแล้วมันมีดาวพระศุกร์เนี่ยครับโคจรเข้าไปร่วมหมุนเวียนหมุนวนนะครับไม่เดินย้ายออกไปสักที ก็เลยต้องเตือนนะ ว่าอย่าชะล่าใจไปนะครับอ่าดาวในแบบนี้นะครับเขาจะทำร้ายนะคนที่ชะล่าใจนะแต่เขาจะให้คุณนะสำหรับคนที่ลุยเต็มที่สู้เต็มที่นะในเรื่องของการงานแล้วลุยแบบเปิดเผยด้วยนะไม่ใช่แบบทำสำเร็จแล้วเงียบเก็บผลงานเอาไว้ไม่มีใครรู้อันนี้ไม่ใช่นะ เขาเรียกลุยลุยสำเร็จแล้วนะครับก็เหมือนแบบอ่าทุกคนต้องรับทราบนะนายต้องรับทราบว่าโปรเจกต์นี้ฉันเป็นคนทำนะไม่ใช่อยู่เบื้องหลังแล้วนะโปรเจกต์นี้ฉันเป็นคนลุยนะฉันเป็นคนคิดฉันเป็นคนวางแผนเนี่ยอารมณ์ประมาณแบบนี้นะครับถึงจะให้คุณในเรือนชะตานะโดยเฉพาะเรื่องของการวางแผนงานนี่แหละนะครับ ยิ่งถ้ามีบริษัทไหนนะครับหรือว่าหน่วยงานไหนมาให้เราวางแผนให้เราคิดงานให้นะเอาเลยนะอ่าถือว่าเป็นช่วงจังหวะเต็มข้อนะเข้าฝักเข้าฟอร์มให้กับเรือนชะตาในเรื่องของอ่าการวางแผนงานอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องดีนิสิตนักศึกษานะครับอ่าบางครั้งเนี่ยนะอ่าช่วงจังหวะดาวแบบนี้นะครับก็เป็นเรียนพิเศษนะเรียนพิเศษนะก็จะก่อเกิดความรู้ความสามารถนะกลับเข้ามาให้กับตัวเรานะอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับไปเรียนพิเศษอะไรก็ได้สมมติอยากจะเรียนภาษานะเพิ่มเติมก็เป็นช่วงจังหวะดีที่จะไปลงเรียนลุยเรียนนะและจะได้ความรู้นะกลับเข้ามาอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับให้กับเรือนชะตาของชาว เมถุนนั่นเอง การเงินเดือนนี้นะกลางๆนะครับยังไม่ได้มีดาวโดดเด่นมากนักนะที่จะมีเข้ามานะครับ กลางๆอยู่เช่นว่ามีเงินเข้ามาจากเงินเดือนนะเดี๋ยวก็เอาไปจ่ายในเรื่องของ การลงทุนการทำธุรกิจการต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านนะดูแลคนในครอบครัวอะไรเงี้ยมันยังมีรายจ่ายออกไปอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะนะเป็นช่วงจังหวะที่หมุนหมุนกันไปนะครับแล้วแต่สามารถแบบว่า ผ่านได้นะทำการค้าทำกิจการอะไรได้กำไรได้แบบนี้นะครับก็ถือว่ามีเรื่องดีๆจากงานที่ทำนะเงินดีๆจากงานนี่แหละนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เคราะห์ต่างๆนะมีบ้างไหมนะครับเคราะห์ต่างๆก็มองว่ามีเข้ามานะมีเข้ามานะมีทั้งเคราะห์ดีเคราะห์ไม่ดีด้วยแหละนะครับเคราะห์ไม่ดีก็คือบาดเจ็บนะมีดบาดเฉียวชนนะยกของแล้วของกระแทกอะไรเงี้ยเบาๆนะไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับก็ถือว่ามีเคราะห์เข้ามานะกลางกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปก่อนนะครับส่วนในเรื่องของอ่าโชคลาภนะการเงินการทองโชคลาภนะครับก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะฮะสำหรับเรือนชะตาของอ่าชาวราศีเมถุนนะครับแต่ต้องเหมือนแบบทำบุญทำทานหน่อยนะเช่น เดือนนี้บริจาคโลงศพนะ ไปทำบุญปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกิดความสุขใจนะพอมาเกิดความสุขใจแล้วเดี๋ยวมันก็มีความโชคดีเข้ามานั่นเอง ความรักความสัมพันธ์นะครับมามองไปว่าเรื่อยๆนะถึงแม้จะเป็นเดือนของความรักนะครับจะเน้นไปในในแง่ว่าสมมุติคนที่แต่งงานแล้วจดทะเบียนกันแล้วเนี่ยนะอยู่กินกันมานานๆนะครับบางที อ่าเหมือนครอบครัวนะของคู่ครองคนรักนะครับรวมถึงว่าตัวคู่ครองคนรักเองนะครับ มีเกณฑ์ในเรื่องของการไปขอสินเชื่อธนาคารแบบนี้นะเราก็ต้องไป กู้ร่วมอ่ะนะอารมณ์นั้นนะครับก็จะมีเข้ามานะหลายเดือนนะไม่ใช่ดิ้นไม่หลุดอ่ะหนีไม่ค่อยพ้นอ่ะนะเรื่องพวกนี้นะครับ ชาวเมถุนเองก็ต้อง บางทีพูดไม่ออกเนี่ยก็ต้องทำใจไปนะเพราะถือว่าเป็นคู่ชีวิตมากู้ร่วมกันทำร่วมกันนะเดี๋ยวก็มีประโยชน์ต่างๆมาร่วมกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะให้กับเมถุนทุกคนทุกท่านครับผมขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความร่มเย็นสงบสุขร่ำรวยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ